งานถวายพระบรมธาตุ บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกา คณะเจ้าภาพนำโดย
นับเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่
กัลยาณมิตรธนัญชัยศิลาราช และคณะ ได้ร่วมกัน อาราธนาศีล
เราได้มาประสบ
และกล่าวถวายภัตตาหารเช้าแก่คณะพระภิกษุสงฆ์
ยอดวิช ธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวา ที่แสนล้ำค่า วิชาปราบมาร เพราะเมตตา บารมีหลวงพ่อ ผู้ไม่ท้อค้นจนเจอทางนิพพานนำธรรมมาช่วยคน
ต่อมา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา คณะเจ้าภาพ คือกัลยาณมิตรธนัญชัยศิลาราช ประธานจัดงานและครอบครัว กัลยาณมิตรยงยุทธไตรทิพย์ปานิช และครอบครัวพร้อมกับหมู่คณะ หลายท่าน เริ่มพิธีด้วยการกล่าวอาราธนาพระปริตร คณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ และสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ของความยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา ทุกถ้อยคำพ่อย้ำเตือนเอื้อนเอ่ย ไม่ลืมเลยยังฟังจำในหัวใจ คอยประคองตั้งดวงใสไว้ภายใน ที่ศูนย์กลางกายมันคงไว้จะได้
ต่อมา คณะเจ้าภาพได้กล่าวถวายภัตตาหารเพล ให้แก่พระภิกษุสงฆ์เป็นสังฆทาน ถวายผ่านพุ่ม แก่เจ้าวาดวัดถ้ำเขาวง และตรวจน้ำรับพร ร่วมกันประเคนภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์
พระมงคลเทพมุนีมหาปูชนียา
จากนั้น เป็นการสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายให้แก่พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ
ยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา ทุกถ้อยคำพ่อย้ำเตือนเอื้อนเอ่ยไม่ลืมเลยยังฟังจำ
สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ
ไว้จะได้ถึงธรรม พระมงคลเทพมุนี มหาปูชนียาจารย์องค์พระผู้ทรงญาณ
คณะเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุล
พ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา รักพ่อสุด
กัลยาณมิตรธนัญชัยศิลาลาด กล่าวอัญเชิญเทวดา กัลยาณมิตรยงยุทธ และกัลยาณมิตรนวรัตน์ไตรทิพย์พานิช กล่าวถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เจ้าภาพและคณะ ร่วมกันประเคนเครื่องไทยธรรม ให้แก่พระภิกษุสงฆ์
ยอดวิชา คือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวา ที่แสนล้ำค่า วิชาปราบมา
ต่อมา กัลยาณมิตรธนัญชัยศิลาราช และเจ้าภาพร่วม ได้กล่าวถวายพระบรมสารีริกธาตุ ให้แก่วัดถ้ำเขาวง
มาช่วยคนให้พ้นภัยพานสอนลูกและ
พระครูภาวนาวรานุสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดถ้ำเขาวง มอบของที่ระลึกให้แก่คณะเจ้าภาพ และรับถวายพระบรมสารีริกธาตุจากเจ้าภาพและคณะ
เชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่
เป็นอันเสร็จพิธีถวายพระบรมสารีริกธาตุ
ดีค่ะ ชื่ออัญชนาวงศ์สุรไกรค่ะ วันเช้านี้ก็ได้มาร่วมทำบุญที่วัดถ้ำเขาวงนะคะ ก็ได้มีถวายภัตตาหาร ถวายพระไตรจีวร กับหลวงพ่อแล้วก็พระที่นี่รวมทั้งหมด เจ็ดสิบ รูปอะค่ะ รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะวันนี้ แล้วก็ปลื้มปริติที่ได้ถวายภัตตาหาร ถวายผ้าไตรจีวร แล้วก็ได้ถวายพระธาตุ ได้สวดพระอภิธรรมหลวงหลวงพ่อหลวงปู่สด ค่ะ ความรู้สึกตอนนี้รู้สึกปลื้มมากเลยค่ะ รู้สึกมีความสุขมาก ที่วันนี้ได้มาร่วมบุญได้มาครั้งเดียวนี่ได้หลายๆบุญเลยนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านมาร่วมบุญที่วัดถ้ำเขาวงด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรินทร์เลิศวงศ์กรกิจนะคะ ก็ได้มีส่วนร่วมในงานบุญนี้ ก็โดยการช่วยเตรียมงาน เอ่อ ชวนเพื่อนญาติพี่น้อง ก็ร่วมบุญกันมาเป็นประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ เอ่อ วันนี้ก็คุ้มนะคะ ที่ได้ทำบุญ ใหญ่ในวันนี้ เพราะว่าทางคุณธนัญชัยเจ้าภาพหลักนะคะ ก็บอก บอกบุญพวกโยมให้ช่วยกัน ก็เตรียม เอ่อ ดอกไม้ธูปเทียน ผ้าไตรจีวรอะไรต่างๆ มาร่วมบุญในวันนี้ แล้วก็วันนี้ก็คุ้มนะคะ ที่ได้มาถวาย เอ่อ
พระทหาร
การเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม บูชาธรรมพระนิพพานและหลวงปู่ แล้วก็ได้ถวายพระบรมสารีริกธาตุ รู้สึกปลื้มมาก เพราะว่า เอ่อ โอกาส ของคนทั่วไปไม่ค่อยได้มีโอกาสถวายพระบรมสารีริกธาตุนะคะ วันนี้นอกจากจะถวายบูชาธรรมหลวงปู่ด้วยการสวดอภิธรรมแล้วก็ได้บูชาธรรมหลวงปู่ด้วยการถวายพระธาตุด้วย
ชื่อฉัตรสิริเจริญค้านะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญที่วัดถ้ำเขาวงนะคะ เออดีใจอะค่ะ มาวันเดียว แต่ว่าได้บุญหลายอย่างนะคะ แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้นำภัตตาหารมาร่วมเลี้ยงพระด้วยอะค่ะ ถ้าเกิดใครมีโอกาสเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ให้ได้มาร่วมถวายภัตตาหารมาร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำเขาวงกันค่ะ ขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
สาธุ